ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของคุณครู yupaporn นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาสังคมศึกษากันนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคน วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่สาม หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง การทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว และบุคคลในโรงเรียนตามหลักศาสนา การทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว และบุคคลในโรงเรียนตามหลักศาสนา การปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานั้น จะส่งผลให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เรามาดูกันนะคะว่าเราจะปฏิบัติตนเป็นคนดีได้อย่างไรบ้าง การกระทำความดีของตนเอง นักเรียนสามารถกระทำความดี โดยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เช่น รู้จักกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา คุณครู อาจารย์ และก็มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น การกระทำความดีของบุคคลในครอบครัว การทำความดีของบุคคลในครอบครัว จะทำให้ทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช่น พ่อแม่เลี้ยงดูลูกให้ความรัก ความอบอุ่น และอบรมสั่งสอนเพื่อให้ลูกเป็นคนดี พ่อแม่เป็นผู้ที่มีความเสียสละ และทำความดีให้แก่ลูก โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ การกระทำความดีของบุคคลในโรงเรียน ครูอาจารย์ต้องมีความเมตตาต่อนักเรียน อบรมและสั่งสอนนักเรียน ให้มีความรู้และเป็นคนดี ต้องมีความยุติธรรมในการปกครองนักเรียนและโรงเรียน มีความเสียสละ มีความซื่อสัตย์ และต้องวางตัวให้เหมาะสม เป็นต้น นักเรียนมีความกตัญญูต่อครูอาจารย์ เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ มีความสามัคคีกับเพื่อนๆ และมีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเป็นต้นค่ะ การทำความดีตามหลักศาสนานั้นสามารถทำได้ตลอดเวลาค่ะ เราทุกคนจึงควรฝึกทำความดีนะคะ ให้เป็นนิสัยด้วยการคิดดี พูดดี และทำดี ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขใจและก็ส่งผลให้เราทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถจะเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของบุคคลอื่นได้ค่ะ ถ้าเราเป็นคนดี
นักเรียนหลังจากฟังคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหน้า สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด นะคะ ในหน้าแรกนะคะก็จะเป็นกิจกรรม ที่ หนึ่งจุดหก นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเล่า การทำความดีของตนเองและบอกว่าตรงกับหลักธรรมข้อใดพร้อมทางวาดภาพนะคะ ครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนก็สามารถดูเป็นแบบอย่างและเอาแบบของตัวเองก็ได้ค่ะ ตัวอย่างของครูนะคะนักเรียน เหตุการณ์ของครูก็คือมีอยู่วันหนึ่ง ฉันและเพื่อนๆช่วยกันทำความสะอาดชุมชน เพราะพวกเราเห็นว่าในชุมชนของเรามีเศษกระดาษ เศษใบไม้ตกเกลื่อนตามถนน ดูแล้วไม่สะอาดเลยนะคะ ความดีที่ฉันทำตรงกับหลักธรรมใดก็คือ สังคหวัตถุสี่ข้ออัตถจริยานะคะ ก็คือการรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ คุณครูก็วาดรูปเกี่ยวกับเพื่อนๆและคุณครูช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ นักเรียนหน้าที่สิบหกนะคะ ให้นักเรียนเขียนบอกความดีของบุคคลในครอบครัวและโรงเรียนมานะคะ ครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ อันแรกนะคะ ความดีของบุคคลในครอบครัว ก็คือความดีของพ่อแม่ มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง มีความเมตตาต่อลูก สอง มีความขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพสุจริต เพื่อนำเงินมาหาเลี้ยงครอบครัวนะคะ อันนี้คือความดีของพ่อแม่ ต่อไปความดีของลูก ลูกจะต้องปฏิบัติตนยังไง อันแรกก็คือมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ และสอง มีความรักสามัคคีกันระหว่างพี่น้อง หรือนักเรียนสามารถตอบเป็นอย่างอื่นได้นะคะ ความดีของบุคคลในโรงเรียน นะคะ คนแรกก็คือความดีของคุณครู คุณครูมีความเมตตากรุณาต่อนักเรียน มีความเสียสละและวางตัวอย่างเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดี มีความยุติธรรมในการปกครองนักเรียนนะคะ และสอง ความดีของนักเรียนต้องทำอย่างไร หนึ่ง มีความกตัญญูเชื่อฟังครูบาอาจารย์ สอง มีความสามัคคีกับเพื่อนๆ สาม มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน และตั้งใจเรียนนะคะ และสุดท้ายนะคะ ครูขอฝากแบบทดสอบหน้าที่ สิบเจ็ด ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้ครูด้วยนะคะ สิบ ข้อนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย